สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการดูดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างมาต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หนึ่งคทา King of Cups The Tower แปดดาบ สองถ้วย เก้าดาบ The World King of Pentacles Love yourself first Separation You deserve love ไพ่หมายเลข แปดสิบสี่ อุปนิสัยโดยทั่วไปนะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นคนที่รักพวกรักพ้องนะคะ ชอบช่วยเหลือใจกว้างนะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ข้อควรระวังของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ บางครั้งก็อาจจะทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ทำคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำ แล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอารมณ์ให้มากๆเลยนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะมักจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สังเกตว่าตามพื้นดวงเนี่ยมีไพ่ The Tower ขึ้นมาพร้อมกับไพ่แปดดาบ ในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ ลักษณะของไพ่ King of Cups เนี่ยสังเกตว่าเรือสำเภาข้างหลังนะคะ มันกำลังโต้คลื่นลมอยู่ เหมือนกับว่าในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ประมาณช่วงกลางๆเดือนนะคะ การงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะอาจจะมีอุปสรรคนะ สิ่งที่เรารอคอยอยู่นะคะ มันอาจจะมีความล่าช้า นอกจากนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะ กับคนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานกับคนในองค์กรเดียวกัน ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เราให้มากนะคะ อารมณ์มันอาจจะขึ้นค่อนข้างง่าย ประมาณช่วงกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ ลักษณะของไพ่ The Tower นะคะตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยนะมันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางครั้งอาจจะหมายถึงเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานกระทันหันบางคนอาจจะตัดสินใจนะคะออกจากงานกระทันหัน บางคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกระทันหันนะคะนอกจากนั้นก็ยังหมายถึงนะคะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการเดินทางไกลถ้าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลได้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะแต่ช่วงประมาณปลายปลายเดือนมีไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะสิ่งที่เรารอคอยน่ะที่มันดูว่าจะล่าช้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินน่ะมันจะมีความสำเร็จที่ดีก็คือต้องเป็นปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะแต่ช่วงที่ต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษก็อยู่ประมาณช่วงกลางๆเดือนนอกจากนั้นนะคะต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของ การเซ็นเอกสารนะคะ การเซ็นค้ำประกันให้กับใครต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะคะลักษณะของไพ่แปดดาบเนี่ยบางครั้งนะคะ อุปสรรคแล้วก็เคราะห์ที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นก็ได้นะมันอาจจะเกิดจากบริวารคนรอบข้างนะคะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ดังนั้นนะคะถ้าจำเป็นจะต้องค้ำประกันหรือว่าเซ็นเอกสารเกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจหรือว่าต้องไปออกหน้าแทนใครนะคะก็จะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เมื่ออิทธิพลของไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะมีการเสียเงินเสียทองนะคะมีค่าใช้จ่ายเข้ามากระทันหันอาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านของการต่อเติมบ้านนะคะการซ่อมแซมบ้านหรืออาจจะเป็นการซ่อมแซมยานพาหนะก็ได้ลักษณะอิทธิพลของไพ่ The Tower เมื่อขึ้นมาพร้อมกับไพ่แปดดาบต้องระมัดระวังนะคะเคราะห์ที่อาจจะเกิดจากบุคคลรอบข้างนำมาให้เราอาจจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะจากบุคคลรอบข้างซึ่งสิ่งเหล่านี้เองมันจะทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นทุกข์นะคะแล้วก็วิตกกังวล ถ้าคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีเวลานะคะแม่มดน้อยอยากแนะนำนะคะอาจจะไปถวายสังฆทานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะไปใส่บาตรก็ได้แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรลักษณะของไพ่ The Tower นะคะแม่มดน้อยอยากจะแนะนำนะคะให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีการต่อเติมบ้านนะคะไม่ได้ย้ายบ้านหรือว่าไม่ได้มีการซ่อมแซมยานพาหนะเข้ามากระทันหันการแก้เคล็ดนะคะของไพ่ The Tower น่ะ แม่มดน้อยอยากจะแนะนำนะคะให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์อ่ะจัดบ้านใหม่นะคะเราอยู่ว่างๆนะถ้ายังไงก็จัดบ้านใหม่ได้นะอาจจะย้ายเฟอร์นิเจอร์จากตรงนั้นไปไว้ตรงนี้นะคะจากตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นก็ได้มันจะเป็นการแก้เคล็ดไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านของการค้ำประกัน การเซ็นสัญญาค้ำประกันให้กับใครนะคะ ออกหน้าแทนใคร ซึ่งมันอาจจะนำปัญหานะคะ มาให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้นะคะ ในเรื่องของการเดินทาง เมื่อกี้แม่มดน้อยบอกแล้วนะคะ ถ้าสามารถนะคะ หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลได้นะคะ ประมาณในช่วงกลางเดือนน่ะ จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ประมาณปลายปลายเดือนไปแล้วแม่มดน้อยมองว่ามันจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินที่ดีนะคะ ถ้าใครนะคะมีปัญหานะคะกับ กัลยาณมิตรนะคะ มีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการงานนะคะ ที่มันเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง ประมาณปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะ จะมีการเข้ามาหันหน้าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการต่างประเทศนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องสถาบันการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของบริษัทประกันภัยนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่อง อ่าเหล็กนะคะ เครื่องจักรนะคะ อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ มีความสำเร็จที่ดีนะคะ เกี่ยวกับแก๊สฟืนไฟลักษณะของไพ่ The Tower เนี่ย ถ้าถามเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ ถ้าตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยน่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ขายเชื้อเพลิงนะคะ อาจจะเป็นแก๊สนะคะ เป็นน้ำมัน อาจจะเป็นขายของมือสองได้ไหมนะคะ ซื้อมาขายไปเป็นของมือสอง ขายของเก่าได้นะคะ อาจจะเป็นเหล็กได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ประมาณปลายปลายเดือนไปแล้วนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์บางคนนะคะ อาจจะ ค้นพบความสามารถพิเศษของเรานะคะ อาจจะเปลี่ยนงานอดิเรกนะคะ ให้เป็นรายได้ขึ้นมาก็ได้ ลักษณะของไพ่หมายเลข แปดสิบสี่ นะคะ รูปทหารนะคะ เล่นกีตาร์อาจจะหมายถึงบางคนอาจจะหยิบจับงานนะคะ สองอย่างในเวลาเดียวกันนะ อาจจะหารายได้เสริมเข้ามาได้นะคะ แต่จะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการงานนะคะ อย่าหักโหมมากจนเกินไป ลักษณะของไพ่เก้าดาบนะคะ นอกจากนั้นก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามากระทันหันนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะคะ ถ้าหนักไปก็อาจจะเป็นการผ่าตัดนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วลักษณะของเก้าดาบเนี่ยมันอาจจะหมายถึงนะคะ ความทุกข์ที่อาจจะเกิดจากความคิดความเครียดของเรานี่แหละค่ะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ การศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วประมาณปลายๆเดือนน่ะจะมีความสำเร็จที่ดีนะคะ แต่มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียด ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ มันมีไพ่แปดดาบนะคะเก้าดาบขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Tower นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วน่ะ จะต้องระมัดระวังให้มากนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับคนในครอบครัว ซึ่งมันอาจจะบานปลายนะคะ ไปถึงการทำร้ายร่างกาย คนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีความรู้สึกนะคะค่อนข้างจะเครียดนะคะมันอาจจะมีภาระนะคะทางด้านเรื่องของการงานนะคะภาระเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของค่าใช้จ่ายมันอาจจะทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์น่ะอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนรักคู่ครองของเรานี่แหละแต่ประมาณช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะแม่มดน้อยมองว่ามันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะมันหมายถึงการปรองดองนะคะการปรับความเข้าใจกันปัญหานะคะแล้วก็อุปสรรคที่มันมีอยู่นะมันก็จะคลี่คลายนะคะแล้วก็จบลงได้ด้วยดี สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันจะเหมือนความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะจะได้รับการทดสอบซึ่งการทดสอบครั้งนี้นะคะบททดสอบครั้งนี้นะมันเป็นบททดสอบครั้งที่สำคัญมากๆนะครั้งหนึ่งนะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กับคนรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลยล่ะ มันมีไพ่ King of Pentacles ขึ้นมานะคะเป็นตัวแทนของคนที่เกิดในราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร King of Cups เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ King of Cups ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The World นะคะบางคนอาจจะคบหาดูใจนะคะกับคนต่างชาติอยู่มันอาจจะมีเหตุการณ์นะคะบางสิ่งบางอย่างที่จะอาจจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์นะคะซึ่ง อุปสรรคครั้งนี้นะคะมันเหมือนกับบททดสอบครั้งสำคัญซึ่งมันอาจจะทำให้คนสองคนน่ะอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องแยกห่างกันนะคะกระทันหันมันมีไพ่ separation เข้ามา บางคนนะคะอาจจะต้องแยกห่างกันอาจจะมีเหตุผลบางประการนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการงานก็ได้นะคะส่วนบางคนนะอาจจะ มีปัญหานะคะกับคนรักนะคะอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นกระทันหันอาจจะมีการผิดใจกันกระทันหันนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดจากคนรอบข้างอาจจะเกิดจากบุคคลที่สามนะคะเข้ามาทำให้คนสองคนเนี่ย นะคะความสัมพันธ์มันเหมือนกับมันเริ่มสั่นคลอนอาจจะเกิดจากบุคคลรอบข้างก็ได้นะคะลักษณะของไพ่หมายเลขแปดสิบสี่ลักษณะลักษณะทหารเล่นกีตาร์เนี่ยอย่างหนึ่งอย่างใดนะสิ่งที่ต้องระวังระวังให้มากก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงสิ่งนี้จะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ ไม่ว่านะคะอุปสรรคใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนนะอาจจะถูกทดสอบนะคะประมาณปลายปลายเดือนไปแล้วมันมีลักษณะของไพ่สองถ้วยขึ้นมามันหมายถึงการหันหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะปรับความเข้าใจกันเคลียร์ปมในใจกันลักษณะของไพ่สองถ้วยนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ของไพ่เนื้อคู่ด้วยนะถ้าใครเป็นเนื้อคู่กันนะคะแล้วมีปัญหานะคะที่จะต้องแยกจากคนรักนะคะมานะคะอาจจะมีปัญหากันมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะทำให้คนสองคนนะคะแยกห่างกันถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วนะคะมันจะมีโอกาสนะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะถ้าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะกำลังประสบพบเจอนะคะกับปัญหาที่อาจจะต้องแยกกับคนรักกระทันหันก็บอกว่า Love yourself first อาจจะใช้เวลาช่วงนี้นะคะ พักสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะมาโฟกัสนะคะอยู่ที่ตัวเองดูแลตัวเองให้เยอะๆนะคะ แต่ถ้าคนรักน่ะเป็นคู่ของเรานะคะ ถึงแม้เขาจะจากไปนะคะ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ยังไงเขาก็จะต้องกลับมาเขาบอกว่า you deserve love คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณเหมาะสมที่จะได้ความรักที่ดีๆสำหรับคนโสดนะคะ มันจะเป็นพลังงานแบบสองอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ ถ้าใครนะคะมีปัญหานะคะกับคนรักมาในอดีตอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะทำให้ตัวเรานะคะคนรักน่ะจะต้องผิดใจกันนะคะ แล้วก็เลิกลาจากกันไปกระทันหัน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจบความสัมพันธ์กระทันหัน ถ้านะคะคนทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะสังเกตว่ามีไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ ถ้าคนทั้งสองคนนะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ยังไงก็จะได้มีโอกาสนะคะ ย้อนกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ พูดคุยกันใหม่นะคะ แล้วก็เคลียร์ปมในใจกัน มันมีโอกาสนะคะได้คืนดีกันในกรณีนะคะ ที่คนทั้งสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มันมีไพ่ you deserve love ขึ้นมาด้วย เขาบอกว่าคุณเป็นคนน่ารักนะ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีๆ กับอีกพลังงานหนึ่งนะคะ ลักษณะของ King of Cups คือตัวแทนของคนที่เกิดในราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน King of Pentacles นะคะ คือตัวแทนของคนที่เกิดในราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ตามมาพร้อมกับไพ่ The World นอกจากนั้นก็อาจจะหมายถึงนะคะ คนที่ เป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะมีโอกาสเป็นคนที่อายุมากกว่าเรามากๆ คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านนะคะ ความผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ มันมีไพ่ The Tower เก้า ดาบ แล้วก็ แปด ดาบขึ้นมา เหมือนกับชีวิตของเขาในเรื่องของความรักนะคะ เขาผิดหวังในความรักมาแล้ว บางคนอาจจะเคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ popular เลยล่ะ เป็นคนที่มี คนมาชอบเขาเยอะนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์น่ะจะมีโอกาสนะคะ พบเจอนะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ลองสังเกตดีๆนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ บางคนอาจจะโชคดีนะคะ ได้พบเนื้อคู่ที่ถูกใจนะ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ให้มีความสุขในเดือนของความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ